สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะจะเป็นการ มาแกะกล่องนะรีวิว ดูครับ ก็เป็นเกมเพิ่งออกใหม่นะคือ Resident Evil 3 หรือ Biohazard 3 นะภาค Remake นะฮะต่อจากภาค 2 นะฮะที่ออกเมื่อปีแล้วนะครับ แต่ก่อนที่จะแกะกล่องเนี่ยขอ พูดอะไรนิดหน่อยนะครับก็คือว่าคลิปก่อนนั้นเนี่ยคือคลิปแกะกล่องรีวิวแล้วก็ประกอบ กันดั้ม Thunderbolt ก็คือ Atlas Gundam เนี่ยผม ผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงนะฮะคือผมเอาคลิปที่ยังไม่ได้ตัดต่อเนี่ยคือลงผิดนะ ก็เลยเราก็ไม่ได้ตรวจดูฮะคือลงอัพลงแล้วก็ปล่อยไปเลยฮะ จนมาว่าวันก่อนไปดูมาแล้วก็มันเป็นคลิปที่ยังไม่ได้ตัดต่อนะฮะเป็นคลิป ดิบๆเลยฮะโอ้โหผมมั่วมากเลยครับผมก็เลยต้องลบออกนะแล้วตัวต้นฉบับผมก็ดันลบไปแล้วด้วยนะ เป็นอะไรที่เสียดายมากเพราะว่าผมตั้งใจทำมากนะเดี๋ยวจะไว้ ทำคลิปกันดั้มแบบนี้อีกทีนะครับคลิปนี้ก็เลยลองมา ถ่ายอันนี้เล่นๆดูนะครับก็คือ เนี่ยแหละผมก็จะแกะกล่องดูนะครับ ยังไม่มีเวลาเล่นนะครับผมจริงๆผมซื้อตั้งแต่ Day 1แล้วนะครับแล้วก็เคอรี่เขาก็ ประสบปัญหานิดหน่อยนะผมซื้อใน Shopee แล้วก็เคอรี่เขาเหมือนกับว่าส่งของไม่ทันนะฮะ ของคาอยู่ที่คลังนะครับก็เลยมาถึงผมช้ามากเลยนะครับ 3-4 วันเลย คนอื่นก็เล่นจบแล้วก็ขายแผ่นกันหมดแล้ว ก็มาแกะซีลกันดูเลยนะครับ ก็นี่นะครับเป็นปกด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นปกที่มีภาษาไทยด้วยนะครับก็คือ แถมฟรีนะครับ DLC ชุดของ jill varlentine กับ Carlos ในฉบับ ในแบบต้นฉบับนะฮะก็คือในของ PlayStation 1 นั่นเองนะชุดคลาสสิก ก็ นี่นะฮะมีออกแบบปกได้สวยดีนะฮะ Capcom นะฮะ ด้านหลังก็เป็นภาษาไทยนะครับ นี่มีโหมดออนไลน์นะคือ Resident Evil Resistance นะฮะ เล่นออนไลน์ได้ 4-1 นะ เหมือนพวก Left 4 Dead หรือเปล่า ใช้พื้นที่ 45 กิกเล่นคนเดียวนะครับ มีภาษาไทยหมดเลยนะครับ ยกเว้นบรรยายไทยนะ อันนี้น่าจะทำบรรยายไทยมาด้วยนี่ก็จะ ดีขึ้นเยอะเลยนะสำหรับ Capcom นะครับ เป็นแผ่นโซน3 นี่ก็จะมีใบโค้ดนะครับ อันนี้ผม หงายให้ดูไม่ได้นะเดี๋ยวจะโดนเอาโค้ดไปใช้ซะ ก็จะมีใบไกด์นะฮะ guidebook นะครับ บอกวิธีการ control ก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะครับผมก็ ระหว่างที่ก่อนที่จะมาเล่นผมก็เลยเอามาถ่ายลงดูก่อนนะ ตัวแผ่นก็สกรีนมาเป็น หน้าของตัวร้ายในเมสิตนะครับ ตัวร้ายในตำนานนะครับ แล้วที่เท่ก็คือเหมือนกับแผ่นภาค2 remake เลยคือ สลับปกได้นะครับเราจะเอาหน้าเนเมซิส ขึ้นมาก็ได้นะครับ นี่ปก ส่วนปก หลังนี่น่าจะเหมือนกัน เดี๋ยวผมเอาเนเมซิสขึ้นมาดีกว่านะดูแบบโหดๆดี เกมนี้เป็นเกมที่ดังมากนะครับในเมื่อยุค PlayStation 1 นะ ผมเล่นตั้งแต่ ผมอยู่ตอนนั้นผมอยู่ม.ต้นนี่แล้วมั้ง ตอนออกใหม่ๆนี่ก็ไปเล่นที่ร้านเกมกันตรึมนะครับ อันนี้ก็ซื้อมาเพื่อ ชอบนะ เห็นหลายๆคนเขาก็บ่นกันว่า ภาคนี้มันเล่น มันจบเร็วอะ ผมไม่ซีเรียสอะไรนะครับในเมื่อเราอยากเล่นแล้ว ก็ จริงๆในภาค P1 มันก็จบเร็วอยู่แล้วนะ มันไม่ใช่ภาคที่เล่นนานเหมือนภาค2ภาค ขอให้เล่นมาแล้วสนุกก็พอนะจบเร็วจบช้าช่างมันนะฮะ ก็คลิปนี้ก็มันไม่มีอะไรจริงๆนะผมก็ คงจะ จบการ แกะกล่องนะครับรีวิว เกม Resident Evil 3 ภาค Remake วะอันนี้ผมได้มาในราคา 1,790 นะจาก Shopee จริงๆตอนนี้ถ้าใครอยากเล่นนะผมก็แนะนำว่า ให้ใจเย็นลองหามือสองตามกลุ่มดูนะครับมันจะได้ราคาที่ถูก ก็คือว่า save เงินไปนะ ถ้าเราไม่รีบนะจริงๆผมจะซื้อมือสองก็ได้นะจริงๆอ่ะ สั่งเอาไว้แล้วมันมาส่งช้าไงพอดี ช่วงนี้เป็นวันทำงานก็เลยไม่มีเวลาที่จะ เล่นเลยนะครับ คลิปนี้คงจะแค่นี้นะฮะก็ขอบคุณมากนะครับก็สวัสดีครับผม